มาเชียร์ใครครับ ไปห้องเราแข่งสนามนู้นเลยดูฝั่งไหนก็ได้ดูลูกมาเชีดูดูได้ย่างงั้นโอ๊ยดูเสียวว่ะดูมาเชียร์ดีู่ดีอยู่ตรงไหนวะอยู่หลัง มาเชียงห้องอะไรครับีห้องสี่ค่ะห้องสี่ชื่อเทมห้องสี่มันขี้แพ้อะโอ้ยปังอยู่นี่ห้องสองค่ะเรื่อง โคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไม่เป็นกินไหนเย็นเปีย เฮ้ยเราต้องฟูด้วยหน้าตาเว้ยน่าตาดีเฮ้ยน่าตาสันสันเป็นไงไอ้ต้นมึงนี่หน่อยถ่ายรูปเลยเนี่ยเก็บภท้าจริงไหมด้อันมาลงมารู้สึกไงกับครึ่งแรกเจ้าเหนื่อย ไ่ยรหนุนข้างหน้าเล้าจ้าชรมารน้่งหครับแ่ราครับเกมครึ่งแรกคครับเป็นไงครับ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับแค่นี้ก็ดีแล้วครับกองเชียร์มันกว่าคนเล่นอีกกชีกองเชียร์น่ารักกว่าะาเฟบออกมานดิเ,นนเดียวเอร์ขดเอไมีดัไไม,ม,ม,มันจะได้ไม่เนื่อยทัโนทําำไมคุณไม่ลงเขาครึ่งแรกเนี่ยเขาไม่ให้ผมลงใครใครสั่งใครสั่งยามันตา a r p นคือไงครับเหนื่อยยิบหาย

เปิดบอลตึ้นเลยเล่นเล่นเออมึงงั้นเล่นดีแล้วไปเตะมาไม่หลีกไม่จับบอลจับบอลไม่อยู่จับบอลไม่อยู่หรอกอยิงเอ้ย